เฮ้ยอย่าบอกแน่อย่าอยากเข้ากล้องไร
ไม่ผมแน่เห็นคือแน่เห็นว่าเป็นยูทูบอะไร
สวัสดีครับผม มาพบกันอีกแล้วครับกับช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ มาดูเจ้าฮีโน่ครับร้อยสิบเจ็ดครับเจ้าปีกนกครับ นี่ครับตัวแรงครับตัวแรง เกียร์ใหญ่ครับตัวนี้เกียร์ใหญ่เกียร์ล็อกครับ มีสโลกลางครับ หยุดบ่ล่ะเฮ้ย อีกอีกอีก
มาเลยมาเลย
มามามา
อย่าด้วยเว้ยอย่างนั้นมันใช้อะไรนะ
โอ้ยมาลมแต่นอนนี่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้คุณปูกับคุณปูแรงโพดคุณปูอะไร คุณปูมิโล <laughs> แพงก่อนน้องเขียวอีกได้อยู่นี่ สวยแล้วครับคันนี้ถือว่าสวยจัด มาเลยมาเดิม ด้วยคุณปู่ครับพี่น้อง ประเดิมทางคุณปู่ครับประเดิมทางเลย
ย่างบอก
ไปเบิ้งที่ล่ะ ได้การอยู่ย่างโลกเบิ้ง มันบ่มันบ่แดงเนี่ยแต่ว่ามันมีแต่หิน หากบ่สีแดง แต่ว่าหินนี่มีแท้ว่ามีเหนียวหรอก
นี่ล่ะ กินหลายอยู่
หินลายเนี่ย
พอแล้วนี่ล่ะ
ฮะ
เจ้าอะไรพอละ
พอพอเอาเลิกๆเลยข้าเจ้าให้เอาเลิกๆพออยู่แล้วล่ะ นี่ครับ สวยนะครับสีสีขาวเนี่ยสวยสีเดิม แหม่ สุดจัดครับพี่น้อง เปลี่ยนมุมกันบ้างครับ
จะว่าไงที่ได้น้องดีออกจากกล้องแล้วอย่าเอากล้องมาถ่ายเอาน้องเด้อ
อย่าปากอย่าปากเสียงที่เขากล้องอย่าปาก อ่ามาดูเจ้าน้ำหวานเล่นของสูงครับพี่น้อง มาดูการสู้แข็งครับ เขาบอกว่าโคมัสุสู้แข็งครับ จะจริงหรือเปล่านะครับมาดูเอาเองครับ ถือว่าแรงจัดนะครับเพราะว่า อุ้มเต็มอุ้มได้นะครับ
โชเฟอร์รู้ว่าไปเอารถ
ประเดิมเที่ยวแรกครับกับเจ้าคุณปู่ เต็มแล้วครับ อัดเต็มกล้อง ไปแล้วครับเจ้าคุณปู่ไปแล้ว ออกตัวแบบนิ่มๆครับ เอามาชมกันต่อครับ เห็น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  เห็นสวยๆแล้วครับพี่น้อง แต่มันจะไม่ มันไม่แดงนะครับหินมันไม่มันไม่สีแดงแต่ว่า มันจะมีแต่หินนะครับมันจะไม่มี ดินเหนียว เจือปนนะครับ แต่มันจะก้อนใหญ่นิดนึงครับหิน ขุดลึกลงไปก็น้ำออกแล้วครับ โอ้น้ำหวานสู่แข็งครับพี่น้อง จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ ดูความแรงครับดู อ่าถ้าดูคลิปถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันมันลมครับลมมันแรง อาจจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียง เนี่ยครับข้อดีของ ของรถที่ อ่าอาร์มยาอาร์มพิเศษนะครับอาร์มยาวมันก็จะพอดีมันนี่แหละครับมันก็ข้อดีหลายอย่างครับ ขุดสระก็ได้อ่าถ้า ตักดินถ้าไอ้นั่นก็ เอื้อมถึงครับพี่น้อง อ่าเต็มแล้วครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ